5 ของใกล้ตัวที่ใช้แพ็คของแทนไม่ได้ อย่าหาทำ รู้ไหมคะว่าของหลาย ๆ อย่างที่บางคนเนี่ยหยิบมาใช้แพ็คพัสดุเพราะคิดว่ามันอาจจะประหยัด แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยมันอาจจะทำให้พัสดุของคุณนั้นพังได้ค่ะ วันนี้เราจะพามาดูค่ะ 5 ของใช้ที่ห้ามเอามาใช้ในงานแพ็คพัสดุเด็ดขาด โดยเฉพาะเมื่อคุณขายของออนไลน์อย่าหาทำเด็ดขาดค่ะ ข้อที่ 1 กระดาษหนังสือพิมพ์ค่ะ หลาย ๆ คนชอบคิดว่ากระดาษหนังสือพิมพ์อะค่ะจะช่วยซับแรงกันกระแทกได้ แต่ความจริงคือมันจะช่วยในเรื่องของการถมช่องว่างให้เต็มเท่านั้นไม่ได้ซับแรงกันกระแทกจริง ๆ ค่ะ ถ้าสินค้าที่แตกง่ายเช่น แก้ว เซรามิก หรือว่าเครื่องสำอางขวดแก้ว แรงกระแทกระหว่างขนส่งเนี่ยมีเยอะมากกว่าที่เราคิดค่ะ เพราะฉะนั้นกระดาษหนังสือพิมพ์เนี่ยไม่ใช่ตัวเลือกกันกระแทกที่ดีแน่นอนค่ะ ข้อที่ 2 เทปใสในออฟฟิศ เทปใสที่เราติดเอกสารในออฟฟิศนะคะ ไม่ควรเอามาติดกล่องเด็ดขาด เพราะตัวกาวเนี่ยไม่ได้ถูกออกแบบมาให้รับน้ำหนักของกล่องนะคะ เมื่อเจอความชื้นหรือว่าความร้อนเนี่ยอาจจะทำให้เทปหลุดออกมาง่าย ผลของมันก็คือกล่องเนี่ยอาจจะพังแล้วก็ของด้านในเสียหายทำให้ร้านอาจได้รีวิวในทางลบได้ค่ะ ข้อที่ 3 ถุงก๊อบแก๊บบางๆ บางร้านเนี่ยค่ะใช้ถุงก๊อบแก๊บบางๆ ในการห่อสินค้าแล้วก็แพ็คส่งไปเลย ปัญหาก็คือว่าถุงมันบางมากๆค่ะ ถ้าหากว่าโดนของมีคมหรือว่าของแหลมเกี่ยวเข้าเนี่ยอาจจะทำให้ขาดได้เลยทันที ถ้าเป็นเสื้อผ้าหรือว่าของเบาๆเนี่ยก็อาจจะรอดนะคะ แต่ถ้าเป็นของที่มีน้ำหนัก หรือว่าเป็นของที่มีฝาปิดก็อาจจะทำให้ของเสียหายได้เลยค่ะ ข้อที่ 4 กล่อง reuse ค่ะ หลายๆ คนเนี่ยเอากล่อง reuse มาใช้ ถ้าเกิดว่ากล่องยังสภาพดีอยู่เนี่ยก็อาจจะยังไปต่อได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกล่องที่อ่อนยุบตัว หรือโดนความชื้น โครงสร้างของกระดาษลูกฟูกเนี่ยมันเสียหายไปแล้ว ต่อให้เราติดเทปกาวดีแค่ไหนเนี่ยก็ไม่แข็งแรงสู้เท่ากล่องใหม่อยู่ดีค่ะ ข้อที่ 5 ใช้เชือกมัดแทนเทปกาวค่ะ หลายๆ คนเนี่ยใช้เชือกมัดแทนเทปกาว ซึ่งจริงๆ แล้วเนี่ยมันไม่ได้ทำให้กล่องพัสดุแล้วแน่นขึ้นนะคะ เพราะว่าแรงกดจากด้านข้างหรือด้านบนของกล่องเนี่ยอาจจะทำให้กล่องพัสดุของเราเปิดอ้าระหว่างการจัดส่งได้ค่ะ สิ่งที่อยากบอกก็คือการลงทุนผิดจุดอาจทำให้เราเสียต้นทุนมากกว่าเดิมค่ะ ทั้งค่าเคลมสินค้า ค่าส่งพัสดุซ้ำ และเสียความเชื่อมั่นจากลูกค้าด้วยค่ะ การเลือกอุปกรณ์แพคเกจจิ้งที่ถูกต้องไม่ใช่ค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยค่ะ แต่เป็นการป้องกันความเสียหายของพัสดุค่ะ ถ้าใครอยากให้ทำคลิปแนะนำอุปกรณ์แพ็คของพื้นฐานสำหรับมือใหม่ คอมเมนต์มือใหม่เข้ามาได้เลยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ